ก็ มันก็จะมีระเบียบกับกฎหมายที่กำหนดเอาไว้กรณีการรับเรื่องนะครับผมแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ ซึ่งกฎหมายแล้วก็ระเบียบก็กำหนดไว้ว่าเรื่องต่างๆที่เข้ามาเนี่ยเราต้องตรวจรับ ว่าอยู่ในหน้าที่อำนาจของคณะกรรมการปปช.ไหมผู้ถูกกล่าวหาเป็นใครตำแหน่งอะไร การกระทำเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หรือไม่อย่างไรนะครับอยู่ในหน้าที่อำนาจของคณะกรรมการปปช.เราก็จะรับไว้เราก็จะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับเพื่อรวบรวมเราก็จะดูจากเรื่องคำร้องเข้าหาเข้ามามีพยานหลักฐานมีความชัดเจนมีประเด็นอะไรไหมถ้าไม่มีอาจจะต้องเชิญทางท่าน ผู้ที่ยื่นคำร้องเนี่ยมาให้ถ้อยคำที่ทราบเรื่องหรือทราบรายละเอียดนะครับมาประกอบกันรวมทั้งก็จะมีการ ตรวจสอบพยานหลักฐานอื่นๆเช่นพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องในแต่ละประเด็นนะครับการรวบรวมพยานหลักฐานซึ่ง การดำเนินการอาจต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรอยู่ที่ความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆที่จะส่งมอบเอกสารให้ทางปปช.รวมทั้งพยานบุคคลที่เราเชิญไปให้ความร่วมมือมาชี้แจงการให้ถ้อยคำหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่จะ ทำให้กรอบระยะเวลาการดำเนินการเนี่ยจะช้าหรือเร็วอยู่ที่ตรงนี้นะครับแต่ปปช.ตอนนี้นะครับกระบวนการดำเนินการต่างๆเราเนี่ยกฎหมายกำหนดเคร่งครัดแล้วนะครับว่าดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน2ปีขยายได้ไม่เกิน1ปีนะครับเพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่เข้ามาเราจะจัดระดับ priority เรื่องไหนสำคัญถ้าเป็นเรื่องทางด้าน กรณีการเมืองเรื่องต่างๆเราเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญก่อให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการอย่างร้ายแรงนะครับเราก็จะเร่งรัดการดำเนินการให้ไม่ใช่เรื่องปฏิบัตินะครับแต่เป็นเรื่องนโยบายนะครับที่เราจะต้องทำก่อนหรือหลังอย่างไรครับ เราก็ได้รวบรวมแล้วก็เสนอคณะกรรมการปปช.นะครับแล้วก็ส่งให้ทางสำนักต่างๆที่รับผิดชอบ เช่นถ้าเป็นเรื่องกระทรวงคมนาคมก็ส่งไปยังหน่วยงานภาครัฐ ถ้าเป็นประเด็นเรื่องทางการเมืองมีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเราก็จะส่งให้ทาง สำนักไต่สวนการเมืองนะครับไปพิจารณาประกอบกันนะครับซึ่งเรื่องทุกเรื่องที่มีการอภิปรายเนี่ยเราจะมีสำนักสืบสวนและกิจการพิเศษนะครับตรวจสอบและมอนิเตอร์ตลอดเวลาเดี๋ยวที่ผมได้เคยแถลงให้ทราบแล้วเรื่องไหนที่เป็นประเด็นชัดมีเอกสารหลักฐานนะครับรวมทั้งเรื่องราวๆต่างๆที่กล่าวหาเข้ามาเนี่ยนะครับอาจจะเป็นประเด็นที่ปปช.กำลังพิจารณาอยู่ด้วยซ้ำไปก็จะส่งไปรวมเรื่องนั้นครับ
ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรค ได้รวบรวมเอกสารยื่นคำร้องต่อปปช.นะครับ โดยมีเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารราชการที่ผิดพลาดล้มเหลวทุจริตต่อหน้าที่นะครับในเรื่องโควิด ซึ่งเป็นประเด็นเกี่ยวกับ การบริหารวัคซีนที่ผิดพลาดนะครับในเรื่องของ การทุจริตเรื่องชิโนแวค การผูกขาดเรื่องของวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับ และการบริหารงานที่จัดการผิดพลาดล้มเหลวเรื่องต่างๆส่วนสำนวนที่2นะครับ เป็นเรื่องของการจัดซื้อ ชุด ATK นะครับซึ่งปรากฏเป็นข่าวและมีการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรโดยคุณหมอชลน่านได้อภิปรายในเรื่องนี้ เอกสารชุดที่3ก็เป็นเรื่อง โควิดเช่นเดียวกันนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้วัคซีนที่ไร้คุณภาพ ให้พี่น้องประชาชนได้ฉีดวัคซีนเข้าไปนะครับในเรื่องนี้ก็จะมีพรรคก้าวไกลที่เป็นหลักนะครับ ส่วนสำนวนที่4สำนวนสุดท้าย นะครับเป็นเรื่องการทุจริตในเรื่องของโครงการสต็อกยางพารานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการ ออกมติครม.ที่ขัดกับ กฎหมายนะครับ และผลของมติดังกล่าวนี่เป็นเหตุให้มีการเอื้อเฟื้อ เอื้อประโยชน์ต่อให้เกิดการทุจริตนะครับเพราะนั้นทั้ง4สำนวนที่เราได้ยื่นในวันนี้นะครับมีข้อมูลเพียงพอที่จะดำเนินการต่อผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ไปถึงรัฐมนตรีท่านไหนครม.เราก็จะยื่นไปตาม ที่เอกสารได้ยื่นไปทั้งหมดนะครับ ขณะนี้ได้ทำการยื่นเรียบร้อยแล้วส่วนในรายละเอียดนะครับ ผมจะขอให้คุณหมอชลน่าน ศรีแก้วนะครับได้อธิบายเพิ่มเติมในรายละเอียด เพิ่มเติมครับขอเชิญคุณหมอครับ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับวันนี้ ผู้ร้องนะครับที่มายื่นคำร้องวันนี้ประกอบด้วยพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดนะครับ กล่าวหาใครร้องใคร เราร้อง กลุ่มที่1นะครับหรือจำเลยที่1คือคณะรัฐมนตรีในฐานะที่มีความรับผิดชอบร่วมกัน ในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับแล้วก็มีการแถลงนโยบายไว้ด้วยซึ่งเป็นหน้าที่และอำนาจของคณะรัฐมนตรีที่เราเห็นว่า มีส่วนโดยตรงเลยนะครับในคำร้องของพวกเรา คนที่2คือตัวนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คนที่3คือรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรองนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลนะครับแล้วก็คนที่4คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับ เป็นผู้ถูกร้องทั้งหมด4ท่าน4คน4กลุ่มนะครับ เนื้อหาหรือคำร้องที่เราร้องเนี่ยประกอบด้วย4คำร้องนะครับ4คำร้อง เหตุที่ร้องนะครับร้องตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 234 วงเล็บ 1นะครับเป็นการ ปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับเป็นความผิดต่อการปฏิบัติหน้าที่ราชการ หรือตำแหน่งหน้าที่นะครับ จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมายนะครับมติครม.หรือแม้แต่ข้อสั่งการของตัวนายกรัฐมนตรีนะครับ ปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต นะครับผิดกฎหมายปปช.อันนี้เป็นคำกล่าวหาข้อกล่าวหาทั้ง4เรื่องนะครับ คดีที่เราร้องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกิดจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรายละเอียดเนี่ยพรรคเพื่อไทยนะครับและพรรคร่วมฝ่ายค้านในสำนวนคำร้องเนี่ย ก็พรรคเพื่อไทยได้ทำ2สำนวนนะครับก็คือเรื่องบริหารวัคซีน ใน3เรื่องนั้นที่ท่านเลขาได้แถลงไปก็คือเรื่องการเข้าโควัคนะครับ เรื่องของ การบริหารวัคซีนเรื่องแอสตราเซเนกา ที่มีพฤติการฉ้อฉลแสวงหาผลประโยชน์แล้วก็เรื่องของการจัดซื้อซิโนแวคที่ส่อไปทางทุจริต แล้วก็อีกสำนวนหนึ่งนะครับคำร้องเป็นของพรรคก้าวไกล ที่พูดเรื่องของการจัดซื้อซิโนแวคที่เป็นวัคซีนไร้คุณภาพนะครับที่มาให้บริการพี่น้องประชาชนซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวพรรคก้าวไกลจะเป็นผู้เพิ่มเติมนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราแยกคำร้องเป็นการเฉพาะคือ การจัดหาชุดตรวจ ATK ที่ส่อไปทางทุจริตนะครับ กระทำผิดต่อหน้าที่ราชการ ทั้งครม.ทั้งตัวนายกรัฐมนตรีและอนุทินนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เรา ได้ บันทึกไว้ในคำร้องแล้วเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ การจัดการขาย ยางในสต็อกยางซึ่ง ส่อไปทางทุจริตกระทำผิดต่อหน้าที่ราชการเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้ยื่นทั้งหมดนะครับ ส่วนรายละเอียดของการร้องเรื่องการจัดซื้อชุดตรวจ ATK นะครับ มันเป็นเรื่องที่มีความชัดเจนมากที่ส่อไปทางเอื้อประโยชน์ตั้งแต่กระบวนการนะครับ ใช้มติครม.ที่ไปเอื้อประโยชน์และเจตนาหรือจงใจใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบทั้งตัวนายกรัฐมนตรีเองนะครับ ในการออกมติครม.และก็ตัว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแลนะครับบุคลากรทางด้านการแพทย์การสาธารณสุขและบริหารวัคซีนโดยตรงนะครับแล้วก็บริหารจัดซื้อ ATK เนี่ยมันก็มีส่วนโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราร้องไป เราคาดว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในการตรวจสอบการบริหารการแผ่นดินครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ผ่านไปถึงประชาชนนะครับผมวายโยอัศรุ่งเรืองนะครับในฐานะที่เป็นสสนะครับของพรรคก้าวไกลนะครับที่ได้อภิปราย ไม่ไว้วางใจนะครับในสภานะครับวันนี้ก็เป็นญัตติในเรื่องของคำร้องที่3นะครับว่าเป็นการร้องว่าทางคุณประยุทธ์นะครับในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็คุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับซึ่งมีหน้าที่ในการจัดซื้อจัดจ้างวัคซีนนะครับในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้นะครับในเรื่องของโควิดเนี่ยแต่ว่าได้ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบซึ่งทำให้เกิดความเสียหายกับทางภาครัฐแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายกับประชาชนจริงๆเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของเราไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนครับที่จะต้องมาพิสูจน์ถึงความมีประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพของวัคซีนชนิดใดๆก็ตามนะครับแต่ว่าเป็นหน้าที่ของผู้จัดซื้อจัดจ้างก็คือ คุณประยุทธ์นะครับแล้วก็คุณอนุทินที่จะต้องชี้แจงแถลงนะครับตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐปี 60 ว่าสิ่งที่ตัวเองซื้อเนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่หน้าที่ของเราหรือประชาชนที่ต้องมา พิสูจน์ถึงความด้อยประสิทธิภาพแต่เป็นหน้าที่ของผู้จัดซื้อจัดจ้างที่ต้องพิสูจน์ถึงความมีประสิทธิภาพนะครับทั้งนี้เนี่ยจริงอยู่ครับที่มีภาวะฉุกเฉินมีพรกฉุกเฉินแล้วก็มีการยกเว้นว่า ในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างในเรื่องของการวิธีการจัดซื้อจัดจ้างในเรื่องของวงเงินจัดซื้อจัดจ้างแต่อย่างไรก็ตามครับหลักสำคัญที่สุดก็คือมาตรา 8 ของพรบจัดซื้อจัดจ้างปี 60 ที่ผู้มีอำนาจและหน้าที่ในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับมี 4 องค์ประกอบองค์ประกอบ 1 ที่สำคัญนะครับคือองค์ประกอบที่ 3 คือความมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้น เน้นย้ำอีกครั้งครับว่าเป็นหน้าที่ครับของทางนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับที่ต้องมาชี้แจงกับปปช.แล้วก็ประชาชนครับว่าสิ่งที่ตัวเองซื้อณขณะนั้นเนี่ย มันมีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับสถานการณ์โควิดที่ระบาดในประเทศไทยที่มีสายพันธุ์เดลต้ากำลังที่จะระบาดเป็นสายพันธุ์หลักหรือที่ระบาดเป็นสายพันธุ์หลักแล้วณขณะที่สั่งซื้อวัคซีนชนิดเชื้อตายที่ชื่อยี่ห้อชิโนแวคเนี่ยอย่างไรครับ
ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพนะครับ คือในส่วน เรื่องคำร้องให้ปปช.ไต่สวนเรื่องที่4เนี่ย เป็นเรื่องการทุจริต เชิงนโยบายและทำเป็นขบวนการ ก็คือการ ขายยางลดสต็อก จำนวน 104,000 ตัน ในราคาที่ต่ำกว่าราคากลาง ของตลาด ซึ่งขณะนั้นราคากลางของตลาด ประมาณ 68 บาท ไปขายในราคา 37 บาท 27 สตางค์ ซึ่งการขายดังกล่าวเนี่ย โดยใช้มติครม.ที่ออกมาโดยฝ่าฝืน กฎหมาย ต่างๆหลายฉบับ ทั้งนี้มติครม.เนี่ยไม่ใช่กฎหมาย มติครม.ที่ออกมาจะไปขัดหรือแย้งกับกฎหมายถือว่าเป็นการกระทำไม่ชอบ ซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยได้มีแนวคำวินิจฉัยของศาล ยุติธรรมและศาลปกครองไว้เป็นบรรทัดฐาน กรณีดังกล่าวเนี่ยเหตุที่เราร้องนายกรัฐมนตรี กับรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยเพราะทั้งสองท่านเนี่ย ได้ทราบดีในฐานะเป็นประธานและรองประธานคณะกรรมการยางธรรมชาติยางธรรมชาติคือยางพารา ปรากฏว่าในการประชุมก่อนหน้านั้นเนี่ยบอกว่ายางในสต็อกเนี่ย จะระบายขายได้ก็ขอให้ดูตามความเหมาะสม ตามราคาตลาด แล้วก็ให้การยางไปดำเนินการ แต่ถัดมาอีก 6 เดือน ได้มีการบิดเบือน หรือนำข้อความ ของคณะกรรมการการยางเนี่ยเรียกว่าเป็นข้อความที่เป็นเท็จ มาระบุในมติครม.บอกว่าให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร และวงเล็บการยาง จะเปลี่ยนชื่อนะฮะจากการยางเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เร่งระบายยางในสต็อกให้หมดโดยเร็ว คำว่าหมดโดยเร็วเนี่ยก็จะไปขัดกับกฎหมายพรบจัดซื้อจัดจ้าง ขัดกับกฎหมาย เรื่อง การสมยอมราคาของรัฐหรือหัวประมูล และที่ขัดสำคัญอย่างยิ่ง ก็ไปขัดพรบควบคุมยาง ปี 2542 ไปขัดกับพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทย ปี 258 ซึ่งยางทั้งสอง โครงการ 104,000 ตันเนี่ยเป็นยางของการรักษาเสถียรภาพ ราคายาง คือการรักษาเสถียรภาพราคายางเนี่ย ในเมื่อราคายางของประเทศ ยังไม่มีเสถียรภาพเนี่ยเขาไม่ให้เอามาขาย ถ้ามาขาย ต้องขายในช่วงที่ทำให้ยางมีเสถียรภาพหรือความมั่นคง แต่การเอายางถึง แสนฝ่าตันมาทุ่มตลาด ในราคาที่ต่ำกว่า ราคา การซื้อขายในประเทศเนี่ยถึง 30 บาทเนี่ย มีผลทำให้ ยางที่อยู่ในมือเกษตรกรที่อยู่ในต้นยาง ซึ่งเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย ต้องตกทันที นะตกเรื่อยมาตลอดจนถึงปัจจุบันเนี่ยตกมาประมาณ 10 บาทฝ่า อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผิดกฎหมายเรื่องพรบควบคุมยาง เพราะว่าในการพรบควบคุมยางเนี่ย ก่อนจะขายยางเนี่ยจะต้องถามคณะกรรมการควบคุมยาง ว่าควรจะขายไหม ชื่อยางจำนวนนี้จะเก็บไว้ในบางประเทศก็เก็บไว้ 17 ปี บางประเทศก็เก็บไว้นาน เพราะว่า เขาไม่ต้องการให้ราคายางไม่มีเสถียรภาพ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ยางทั้งสองโครงการเนี่ย รัฐต้องชดเชยเป็นเงิน 10,000 ล้าน ลบด้วย 45 ล้านก็คือ 9,955 ล้าน ที่เราต้องเอาภาษีไปจ่าย การมาขายลักษณะนี้ขายในราคาต่ำกว่าราคาตลาด นอกจากประชาชนเสียหาย รัฐก็เสียหายประมาณ 6,000 ล้าน แล้วที่สำคัญก็คือ ทำเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเดียว ที่ได้เข้าประมูล เพราะว่าการประกาศขายเป็นประกาศในช่วงสงกรานต์ ที่เป็นวันหยุดยาว แล้วพอวันหยุดยาวก็คือประกาศวันที่ 9 เมษาเป็นวันศุกร์ วันที่ 10 11 เป็นเสาร์อาทิตย์ 12 13 14 15 ให้เป็นวันหยุดราชการ มีเวลาว่างวันเดียววันที่ 6 16 17 18 วันหยุดราชการ แล้ววันที่ 20 ต้องไปยื่น ซึ่งมีเงื่อนไขที่สำคัญคือบริษัทที่มาประมูลต้องมีเงินโชว์ มีเงิน 1,000 ล้านเนี่ย ซึ่งบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ถ้าสุจริตเนี่ยแค่ประชุมผู้ถือหุ้นที่จะมาซื้อยางก็ไม่ทันยกตัวอย่างนะครับ แล้วเราก็พบว่าเมื่อเรามีการติดตามร่องรอยทางการเงิน ทางบัญชีเนี่ย ก็เพราะว่ามีความ ผิดปกติ โดยเฉพาะวันนี้ นายกกับคณะเนี่ยไม่รักษาเสถียรภาพราคายาง แต่ไปรักษาเสถียรภาพความมั่นคงให้พ่อค้าเราจะเห็นได้ว่าในช่วงโควิดมีสินค้าเกษตรตัวเดียว คือยางพารา ที่เป็นโอกาสและสิ่งท้าทายเพราะโควิดเนี่ยจะต้องการยางถุงมือยาง แล้วก็ในขณะที่ยางพาราของโลกเนี่ยผลผลิตต่ำรวมทั้งไทยด้วย รัฐบาลไทยกลับมาทุ่มจึงเป็นการทำลาย เสถียรภาพราคายางแล้วก็ที่สำคัญก็พบว่าบริษัทนี้ หุ้นจากการประกาศขายจนถึงวันนี้ขึ้นไป 208% นะ จาก 4,000 กว่าล้าน มูลค่าหุ้นเนี่ยเป็น 12,000 ล้าน แต่ขณะที่เกษตรกรเนี่ย ต้องได้รับความเดือดร้อน เราจึงเห็นว่าการกระทำของท่านนายกจริงๆเราต้องกล่าวหาคณะรัฐมนตรีทั้งหมดก็ฝากปปช.ไปไต่สวนว่าการที่มีมติ แล้วจิตใจค่อนข้างดำ ไปทำลายเกษตรกรชาวสวนยาง ที่มีอยู่ประมาณ 20 ล้านไร่ทั่วประเทศเนี่ย จะต้องได้รับผลกระทบจนมาถึงวันนี้ครับ ทั้งที่ประเทศไทยมีหน้าตาผลิตยางได้อันดับหนึ่งของโลก สินค้ายางเป็นสินค้าเกษตรที่ส่งออกมากกว่าข้าว2 เท่านะ คือก็เหมือนเอายางที่ดีที่สุดคือยางแผ่นรมฝันอัดก้อน ซึ่งมีอยู่ 91 แสนกว่าตันหรือ 96.14% เปรียบเหมือนข้าวสารเนี่ย ไปขาย บนกับยางอื่นก็คือมียางแท่ง STR 20 คือยางแท่ง STR 20 เนี่ยทำมาจากยางก้นถ้วยที่ไม่ได้นำยางไปขายแล้ว มาทำการผลิตแล้วไปขายต่ำกับ น้ำยางหรือขี้ยาง นะก็คือเอาข้าวสารเนี่ย ไปขายต่ำกว่าข้าวเปลือกไม่พอ ยังไปขายต่ำกับ ข้าวที่ยังไม่เกี่ยวซึ่งมี แกบกับข้าวเปลือกเนี่ย ขณะนั้นเนี่ยขี้ยางราคา 42-43 บาทแต่รัฐบาลไปขาย 37 บาท 27 สตางค์ อันนี้ จึงทำให้เห็นว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วเป็นสินค้าที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ถ้าปล่อยปละละเลย แล้วก็มาใช้โอกาสตัดสินในช่วงโควิดตอนนั้นมีเหตุการณ์ที่ทองหล่อพอดีที่คนกำลังติดโควิดก็เลยประกาศ ขายยางฉบับอันนี้ขึ้นมา จึงเป็นเรื่องที่พรรคฝ่ายค้านทุกพรรคได้ตรวจสอบเอกสารแล้วจึงได้มายื่นเรื่อง แล้วยางที่ขาย เป็นยางที่คุณภาพดี ไม่ใช่ยางเสียเพราะยางเนี่ย ไม่มีเสียเพราะมันเป็นสินค้าสากล เราได้มีการพิสูจน์อย่างรอบคอบแล้วนะครับและยางแผ่นลมฟันอัดก้อนเนี่ยมีกระบวนการ ที่ตรวจสอบ ถ้าเกิดมีรูปทรงเสียเนี่ยก็จะควรจะลดจากราคาตลาดแค่ บาท 2 บาท ไม่ควรต่ำกว่า 30 บาท แล้วที่สำคัญอย่างยิ่งที่เราพบ ก็คือก่อนหน้านี้ การยางเนี่ยได้เสนออัยการสูงสุดตรวจร่างสัญญาที่จะขายให้คนอื่นแล้ว โดยขายในราคาตลาด แล้วขายแยกยางแต่ละประเภท แต่ครั้งนี้เป็นการทำลายที่ปรึกษาอัยการสูงสุดสัญญาเนี่ย เอามาใช้มติครม.แล้วสัญญาก็ไม่ย้อนกลับไปให้อัยการสูงสุดตรวจสอบ อันนี้ก็เป็นที่มาของเรื่องนะครับครับขอบคุณมากครับ
นายกต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนบังคับไปเลยว่า หลังจากชะลอไว้ รอไว้15วันนะครับ นั่นหมายว่ากระบวนการรอเนี่ยรออยู่ที่รัฐสภานะครับ สังเกตไม่เหมือนกฎหมายทั่วไปนะฮะ กฎหมายทั่วไปหรือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อรัฐสภาทำเสร็จหมายถึงวาระ3แล้วส่งให้นายกเลย นายกจะรอไว้แค่5วัน นะครับรอกระบวนการในการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญว่าจะมีสมาชิก ยื่นหรือไม่หรือตัวนายกเอง จะส่งตรวจสอบความชอบหรือไม่นะครับอันนั้นคือกฎหมายปกติ แต่บทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับ เขียนแยกต่างหากเลย ในมาตรา256ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญเขียนโยงไป ในขั้นตอนนำทูลเกล้าก็คือเมื่อรอไว้15วันแล้วก็ดำเนินการตามมาตรา81นะครับซึ่งโยงไปที่มาตรา108 145นายกมีเวลาอยู่ในมือนายกภายใน20วันครับ อันนี้เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา145เลย นำทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภายใน20วัน จะทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ สังเกตการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของนายกเนี่ยไม่มีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับเขียนอำนาจให้ไว้ ไม่เหมือนกฎหมายปกตินะครับ นายกไม่มีอำนาจตามบทบัญญัติกฎหมายใดหรือรัฐธรรมนูญมาตราใดเลยที่จะไปตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ของร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม บุคคลที่สามารถจะตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญได้แล้วเรื่องที่จะตรวจสอบก็บัญญัติในรัฐธรรมนูญเป็นการเฉพาะนะครับเช่นมาตรา256วงเล็บ9ก็เป็นหน้าที่ของสสสวหรือสสหรือสวรวมกัน1ใน10นะครับสามารถยื่นตรวจสอบ แล้วเรื่องที่จะตรวจสอบมี2เรื่องครับเรื่องที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา255หรือไม่ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือไม่นะครับ หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐไหม นั่นเป็นเรื่องที่1นะครับเรื่องที่2เนี่ย เป็นเรื่องที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญเลยว่า จะต้องไปทำประชามติหรือไม่ ซึ่งเขียนไว้ใน256วงเล็บ8เช่น ถ้าเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไปแก้ไขหมวด1หมวด2นะครับหมวด15ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไปแก้ไขเรื่องคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่อยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับไปแก้ไขเรื่องหน้าที่และอำนาจขององค์กรอิสระหรือศาล หรือเรื่องที่ไปแก้แล้วทำให้ศาลหรือองค์กรอิสระทำหน้าที่ไม่ได้เนี่ยอันนี้จะต้องไปทำประชามติ เพราะฉะนั้นมี2เรื่องนี้นะครับ1ตรวจสอบความชอบเรื่องการรูปแบบการปกครอง และรูปแบบของรัฐ2เรื่องที่จะต้องทำประชามติ เท่านั้นไม่มีการตรวจสอบเนื้อหานะครับไม่มีการตรวจสอบกระบวนการเพราะฉะนั้นนายกเลยไม่มีหน้าที่มันจะตีความอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าตามกฎหมายพรรคการเมืองเดิมนะครับที่เรามี350เขตเนี่ย เท่าที่มีการตรวจสอบของกกต.เนี่ยมันมีหลายพรรคการเมืองนะครับมีหลายเขตเลือกตั้งที่ยังไม่ ได้ดำเนินการในเรื่องนี้ นะครับมันก็เป็นการเตือนหรือเป็นการส่งสัญญาณจากหน่วยงานที่เขารับผิดชอบอยู่ว่าถ้าคุณไม่ทำเนี่ยคุณก็ไม่มีสิทธิ์จะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งเพราะกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองบังคับไว้นะครับ จะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งได้ต่อเมื่อคุณมีตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด เท่านั้นแล้วก็ทำการคัดเลือกเบื้องต้นก็คือ primary vote มาเท่านั้นถึงจะส่งผู้สมัครได้อันนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณเตือน จะบ่งว่าจะมีการยุบสภาหรือไม่อันนี้แล้วแต่คิดนะครับตามมาตรา152 เป็นการเปิดอภิปรายทั่วไปนะครับแบบไม่ลงมติที่จะเสนอ ข้อปัญหาหรือเสนอแนะเสนอข้อเท็จจริงเพื่อให้รัฐบาลนำไป พิจารณานะครับในการที่จะดำเนินการตามข้อเสนอแนะของฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่ง โดยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยเราในฐานะฝ่ายค้านก็มีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์ที่จะยื่นได้ ในสมัยประชุมต่อไปเพราะว่า รัฐธรรมนูญบังคับไว้ว่าปีหนึ่งยื่นได้ปีละ1ครั้ง จะยื่นสมัยประชุมสมัยที่1หรือสมัยที่2ก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะ2สมัยนี้ไม่ได้แตกต่างกัน ไม่ได้เขียนแยกกันเพียงแต่เป็นสมัยสามัญทั่วไปเหมือนกันนะครับก็ยื่นได้ ก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายค้านเราพิจารณาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปัญหาบ้านเมืองขนาดนี้นะมีหลายเรื่องมาก เรื่องเดิมที่เป็นปัญหาอยู่ก็ไม่จบนะครับเรื่องภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นซ้ำซากที่เกิดขึ้นมาก็ โหมกระหน่ำเข้ามาอีกรัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะดำเนินแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนได้มันก็เป็นภาวะวิกฤตนะครับที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะต้องยื่นตาม152เพื่อเสนอแนะรัฐบาลครับเพื่อไทย มีหลายท่านได้เปิดเรื่องนี้ไปนะครับ เปิดไปแล้วบอกว่าว้าวแน่นอน พวกเราก็รอว้าวกันเลยกันนะครับ ผมเองก็จะรอว้าวกับพวกเราด้วยนะครับ <laughs> ใช่ครับ คือเปิดตอนนี้เนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์กับเพื่อไทยครับ ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเพื่อไทยนะ แล้วบุคคลที่ถูกเปิดนี่อาจจะเป็น เป้าหมายในการถูกทำลายด้วย เพราะการเมืองขนาดนี้ไม่ใช่การเมืองภาวะปกตินะครับ เราเล่นกับภาวะที่ไม่ปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีความระมัดระวังพอสมควรครับ โอเคครับ วรัญชัย